อาจารย์คะ ไม่รู้เป็นอะไรใบเหลืองๆ เออ ใบเหลืองๆมึงก็ต้องบอกมาสิว่ามันเหลืองตรงไหนมันเหลืองตรงข้างยอดหรือข้างกลางหรือข้างล่างก็บอกมาหรือไม่ก็ส่งรูปมาหากูในเพจอย่างเงี้ยมึงไปคิดเอาเองอ่ะใบเหลืองแบบนั้นแบบนี้เป็นอะไรมาถามเฉยๆใบเหลืองมันกว้างไปมันตอบไม่ได้ เออ พวกนี้เนี่ยไม่รู้เป็นอะไรมึงไม่รู้แล้วกูจะรู้ไหมล่ะ อาจารย์คะเพี้ยเต็มแปลงแต่ไม่อยากฉีดยา เฮ้ยมันต้องมาเจอคำถามอะไรแบบนี้วะ มึงก็เดินไปเก็บเอาสิทีละตัวอ่ะไม่อยากฉีดยาเออหรือไม่มึงก็ปล่อยให้เพี้ยแดกไปเลยมึงจะได้ไม่ต้องได้เก็บได้เอาไปขายกันเนาะมึงปลูกแล้วมึงต้องลงทุนมึงฉีดยาเออคนอื่นเขาก็ฉีดกันนะเออแต่ถ้ามึงไม่อยากฉีดมึงอยากให้เพี้ยกินทั้งแปลงก็เรื่องของมึงนะแต่ถ้ามึงอยากฉีดยาแล้วรู้ว่าฉีดยาอะไรมึงก็มาปรึกษากูส่งรูปมามันเป็นเพี้ยอะไรกูจะได้จัดยาให้แล้วส่งไปให้มึงจะได้ฉีดจะได้จบเออไม่บอกบอกไม่อยากฉีดมึงก็ไปเดินเก็บเอาเฮ้ย อะไรวะเนี่ย อาจารย์คะ ใบเป็นจุดดำดำแดงแดง พ่อบอกว่าน่าจะเป็นเพี้ย ป้าข้างบ้านบอกว่าน่าจะเป็นเชื้อรา เฮ้ย กูอยากจะรู้นัก แล้วพ่อมึงเนี่ยเขาถ้าเขารู้เนี่ยแล้วเขาเป็นเนี่ยเขาไม่ใช้คำว่าน่าจะนะเออแล้วเขารู้ไหมเขาเคยปลูกไหมเขาเคยแก้หายไหมส่วนป้าข้างบ้านเนี่ยเขาเป็นใครทำไมมึงต้องไปเชื่อเขาเนาะเอออย่างเงี้ยแหมแต่อยากมาอยากจะมาทั้งมึงทั้งพ่อทั้งป้าก็ตีด้วยหม้อซะเลยพูดไปเรื่อยนะอยากรู้ว่าเป็นอะไรมึงก็ส่งรูปมาส่งมาเนี่ยแช่งช่องแชททางไลน์ทางเพจทาง YouTube อะไรเยอะแยะส่งมา พี เอ็น เกษตรสองพันสิบแปดนะเออเขาบอกได้มันจะได้รู้ว่ามันเป็นอะไรเสร็จแล้วมันก็เอายาอะไรไปฉีดให้มันถูกต้องโอเคนะโอ้ยกูระเบื่อพวกนี้ไม่ตีแม่งด้วยหม้อโอ้ย ไปแล้ว